มันก็เกินไปบางทีอ่ะ โอ้โห ซ่อมแซมจากเขาก่อน ไอคนนี้มาคนนี้มา ก็ซ่อมแซมแค่ฝั่งนู้นเพราะว่ามากันไม่กี่คน
ครับวันนี้ก็อยู่กับพวกผมในช่องบ่อเกลือ Channel วันนี้เราก็มาทำอาหารกันในป่า วัตถุดิบก็หาได้จากในป่านะ พวก หนู แล้วก็จะมีเห็บอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวก็จะเอามาแกงรวมกันเลย หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้เข้าป่า อันนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้
โอ้ยประมาณ6 เดือนแล้ว
มาปุ๊บฝนตกปั๊บ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ตกเลย
เคยเห็น ไม้ปิ้งตัวหนูวะ
แม่หนูนะ คิดว่าตกจริง โน่นนะคนเองครับ
อันนี้ข้าวก้นหม้อนะ มันจะแฉะๆเพราะว่ามันติดหม้อมันเอาออกยากเลย ใส่น้ำต้ม แล้วก็ค่อยเอาออก นี่ก็จะมาแอป จัดการ
ปิ้ง
ปิ้งแอปนั่นแหละ
อันเดียวกัน
มันปิ้ง นี่
สมาร์ท
จะปิ้งกะ
เจ๊ครับพี่น้อง
ประมาณนี้ โอเค
เสร็จแล้วครับพี่น้องเอาเร็วดิเจ๊
อันนี้เป็นนกน้อยนกใหญ่นะครับ ดูจากขา
น้อย
นกน้อย
อันนี้มันใหญ่
ได้บ่
มาละอูวะอูเลยครับ
ชุนชุน
ประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็เวลาประมาณ
9
8 โมง 9 โมง
9 โมง
9 โมง
เลื่อนดีหนึ่งคนนี้
มันแค่ต้องแพ้ว่าเข้ามาดิ
โต๊ะมาดิ
แล้วก็ อันนี้ออกจากเวียง
มีกบ ไม่ได้อ๋อ
เทออกเลย
รัน
อันไหนมีดบ่มี
มีดอยู่นี่ยา
เอามีด
นี่มีดอันนั้นบ่
ยามบอลอย่าได้ดีอ่ะ
จริงปักเข้าไป
เอากระเชม
เห็นก็
ปักอะไรกะ
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย ชาติ
มันบีบ
อันนี้จะเป็นกบ
อังคิวออก
ขอดูหนึ่งตัว
บอกแม่น่ะไม่
เหลือไหม
นู่น
นี่
ถ่า
นี่
ทื่อ
นี่นี่นี่
อันนี้เป็นกบป่านะ
นี่นี่นี่
ไม่ใช่กบเลี้ยง
มันไม่ใช่แม่มัน
ฤดูมันผ่านหรือยังฤดูสองกบ
ผ่านแล้ว
ฤดูสองกบมันผ่านไปแล้วแต่กบนี่มันมีตลอด
ไอ้รังเนี่ยไว้
ประมาณนี้
อ่ะปักล้อเล่น
เดี๋ยวรอ เตรียมเครื่องเตรียมอะไรด้วยแล้วก็จะเริ่มทำกันนะครับ
อย่าครับตึงปืนจ้องกะคำ
เฮ้ยใส่เนื้อ
ครับจินตึกต่อครับ
จุ่ม นี่ไม่ตก
ไม่โตไอ้นี่พี่
ไม่ดื้อ
อันนี้จะเป็นหนูแล้วก็กบแล้วก็นกนะครับ
ที่ขึ้นบ้างบาตีช้างขึ้น เจ้าเต็มโต๊ะนี่พี่ เนี่ยโต๊ะก็ฮุบทื่อเนี่ยน่ะ
ผ่อน
ใส่ไปเลย ความสะอาดไม่มีนะครับทุกคน
ดูจากหน้าตาแล้วดูไม่ใช่คนสะอาดนะครับ แล้วก็เห็ด
เห็ดยังไม่ได้เจ้า
โอ้โห
ไม่ต้องเจ้าใส่เลย
ไม่ต้องเจ้าแดกกินไปเลย
แดกแบบนี้ดีที่สุด
โอ้
เจ้าตอนนั้น
เดี๋ยวแต่
มีเจ้าป่ะ
อันนี้เห็ด ที่เท่าไหร่
ดิชับเพียด รีเหรอ
ขอดูหน่อย
ทั้ง
เดี๋ยวทั้ง เชเมชี
พูด
ดอกประมาณนี้อุ้ยเลือด
เฮ้ย ขอดูนั่นนะ
เนี่ย
แกะให้ดู
นี่ตอก
โอ้เยอะอันนี้เยอะ
ตอกเส้นหนัง
เก็บ เมื่อวานตอนกลางคืน
คือเนี่ยนะ
แกะให้หน่อย
เจเนี่ย เพื่อนค่ะ
กินทั้งหมู่บ้านยังไม่หมดเลยเนี่ย
นี่
นี่
แต่ละวันเจ้าก็
เอามาดูดิ
ไปแชร์ลง
เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ
หวังอันนี้อะไรนั่นเนี่ย
ก้อนเบิ่มเบ้อโห
เป็นปุ่นนี่ก็กว่าจะปุ่นล้านรถเขา
อันนี้จะอร่อยที่สุดละ
ก็25 เดือนแรก
ประมาณนี้
ตัวนี้
แล้วก็เด็ดใส่ ไม่เด็ดด้วย
เรื่องเอสว่าอะไรแล้วว่าอะไรสองห้าต้น
เดี๋ยว
ก็25ก็แน่งกับ
รอใส่เห็ดใส่อะไรก็จะเตรียม
บ้าน
นี่อันนี้ก้อนหนึ่ง
เครื่องละ
ยาว
โคตรใหญ่อะ
ยาวเลยนั่น
เหมือนเห็ดอะไรเขาว่าเห็ดแล้ว
เอ้ยมีหนอนด้วย
ยังการแชร์ห้า
ไม่เป็นไร
เออเนี่ย
ช่วยคนมียองสดี มีที่
นี่ดิที่นี่หนูเปียลง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง ไม่มีอะไรมากพริก กระเทียม ผงชูรสเกลือแค่นั้น
หอมแดงผมขอ
หอมแดงหอมขาวมาเลยจ้า
ปรุงกันเช่นธรรมดามาคนจะเอาเลย
อร่อย
จะเอาอย่างนั้นได้ เชิญใส่โย
รอบนี้เรามากันประมาณ รอบนี้มา5 คน
ดุกดิกดุกดิก
ก็ได้
ดุกดิก นอน
ในที่มันใส่ตั้งแต่9 โมงอันนี้11 โมงอ่ะมันใส่ยังไม่เสร็จเลย
มันเยอะ เห็ดมันก็เหมือนผักทั่วๆไป
คือจะดีที่อะไร
ใส่ไปเดี๋ยวมันก็ระเหยออกไปเลย
ชเมชี
เอานี่ก็คือพริก พริกที่แปลว่าหมู
กระเลียมนี่คือกระเลียม
อันนี้กระเทียม
ทางห่วงไอ้ลงคลอง
นี่คือกระเทย
ขึ้นคอม
อะไรของเอง
ใส่เยอะไหม
ใส่ไปใส่ไป ประมาณนั้นแหละ
ลัด
10 โมง
เริ่มได้ที่ ฮะ10 โมง 10 โมงเกือบ11 โมงยังไม่ได้กินข้าวเช้า
พอหิว
ยังไม่สุกเลย
เลื่อนนี่เด้อ
ใจเย็น ไอ้โน่ใจเย็นอันนี้หิวข้าว
แล้วหลอกกูสิบสุบน้ำทำไม
หิวจัดเลย ได้ลองให้กูซิบน้ำ
ยอมแหละยอมแหละพี่น้อง หิวข้าวครับ
โอ้น็อตไม่จะเชี่ย แผะบอล
อันนี้ก็สุกแล้วนะครับผม
กด
แล้วก็เอาใบไม้มาลองน้ำตา
จริงวันนี้ว่ะแน่นเลยนะ
เดี๋ยวหาจะทุก
เออเถอะ
จะได้
แล้วก็จะเทลงไป
วันนี้ว่าละ
ปิห้างแค่เอง
เงิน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 เงิ
ออกมาแต่น้ำ
นเงินเงิน
เอ็มปีติ
เงินโอ้ย
<laughs> มันก็เกินไปบางทีอ่ะ
ไอ้บ้า
ก็เจ็ดขึ้นเลย
ประมาณนี้
แต่น่า
นี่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 
ไอ้บ้า
เงิ นเงิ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 น
โอ้ย ไม่ตลกเว้ย
โล่งลึ่งอันนี้เป็นไอ
เอาขอเล่นเลยเนี่ย
จานข้าวเมื่อกี้อันนี้เป็นกับเลยนิดเดียว
โอเครู้เรื่องได้แต่
มันอร่อยเกินไม่เห็นเชียน
บัง
สมองงั้น เฮ้ย เป็นยังไงนานไม่ได้มาป่า
เผ็ด
เอาเกี่ยวอะไรมันเกี่ยวอะไร
ไอ้บ้า
ฝนมันกวนตีน ตอนเราอยู่บ้านมันก็ไม่มา
อันนี้ก็
ไอ้หลอน
จะต้มน้ำกาแฟเอ๊ะปัดโอ้ยความรู้เยอะแต่ขึ้น
เวียนเดนซีเน่น
นี่ก็ต้มน้ำกาแฟนะครับผม หม้อก็สภาพเป็นแบบนี้แหละ
มาจิมปัดอ่ะเอ้ยปัดกูบ่
เอาไปต้มกัน ไปตักน้ำมาเพิ่มไปมึงอ่ะ ไปเลย บรรยากาศโดยรอบวันนี้ไม่มีแดดนะครับ เห็นไหมเนี่ย มันไม่มีแดด เพราะอะไรไม่รู้ แล้ว
ดูโดยรวมแล้วฝนก็จะตกนะครับ
ตอนเช้าฝนตก ตอนเช้าฝนก็ตกนะครับ
เอ็มอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
ไอ้อิมจำเป็นไอ้มี่ดอก
แล้วก็ที่พักเราก็ตอนนั้นทำคลิปตรงนี้แหละที่ทำที่พักตอนนี้ก็
พัง
ไม่ดีแล้วมันผุพังหมดแล้วนะเพราะว่ามันนานแล้ว 2-3 เดือน4 เดือนได้อยู่ ประมาณ 4 เดือน
หลายเดือนอยู่
ประมาณนั้นแหละมันพังหมดแล้วนะ
มือเลยทุกคนงงเลยปล่อยน้องลัง
เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อน นี่ พัง อันนี้คือการซ่อมแซมจากเขาก่อน ไอคนนี้คนนี้มาคนนี้มา ก็ซ่อมแซมแค่ฝั่งนู้นเพราะว่ามากันไม่กี่คนมั้งบอกมางี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เหมือนเดิม นี่อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ สูงริบลิ่ว สดชื่น แต่ไม่สดชื่นตอนที่ฝนตกนี่แหละลำพังมันก็หนาวแล้วนะอันนี้ฝนตก ชีวิต
ยิ่งครึ่งลำพังอีกหนาวยิ่งอีก
อะไรครึ่งลำพัง ดับเบิ้ลลำพัง
เอาก็เองบอกว่าลำพังลำพังแปลว่าคนเดียวไง คนเดียวก็หนาวแล้วยิ่งครึ่งคนเดียวอีก
กินข้าวเสร็จแล้วก็
กะเอาล้านเชียนตอมตอม
มากินกาแฟ
อยู่นาน
ดูสภาพดูสภาพ
เอ๊ะใคร
เอ๊ะตอนน้ำมันเนี่ย
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
เอออีนั่นเฮ้น้ำเด็ด
น้ำวัลไก่
ในน้ำก็
นั่นนั่น
มีอะไร เศษไม้เศษอะไรเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไร
เชียน วัลไก่องกล้วย
เอิ้นเล็กโทรศัพท์
อย่าไปเกอะอย่าไปเกอะนะจ้ะ
เอายกยังร้อนร้อน กินกาแฟเสร็จไปไหนต่อ
ไปหาปู
ไปหาปู
แต่จะแยกนะ แยกคลิป
ใช่ ไปหาปู
หาปู
แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอันนี้คือบอกไว้ก่อน
คลิปหนึ่ง อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วเนี่ย11 โมงแล้วเมื่อกี้
จะเที่ยงแล้ว
สงสัยไม่ทัน
ตอนค่ำๆเราก็จะกลับบ้าน
หลังค่อยมา
เอาที่สบายใจ
โอ้เอ็นเดอร์จะน่าอันตัง
ได้อยู่ได้อยู่โอเคนะครับเฮ้ย แตกหนึ่ง นี่
เฮ้ย
ปิดคลิปดิมึงอะ
คลิปนี้สำหรับการกินกาแฟก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ จริงจัง
รีเลย์อยู่รีเลย์อยู่
จริงจัง
<laughs>
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมไปกดติดตาม ช่อง YouTube ของเราด้วย บ่อเกลือ Channel
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็เพจคนบ้านติดป่า
เพจคนบ้านติดป่า
เจอกัน
แล้วก็มีอีก
ไหนยังอีกเหรอ
บ้านห้วยปอ
ใช่เหรอ
อันนี้เป็นเพจหรือว่าเฟซปะ
ไม่รู้
เพจหรือว่าเฟซ
ไม่รู้
คล้ายๆเพจนั่นแหละ
ไอ้อ้วนกับแอ้ไม่จิตสะตึงยัง
เป็นเฟซ
โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายคลิปหาปู
โอเค